cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ 20% เมื่อสมัคร Binance TH ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel เช่นเคยครับ วันนี้โปรอ๋องก็มีข่าวมาฝากครับ เป็นกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นสำหรับผู้ติดตามโปรอ๋อง Channel โดยเฉพาะนะครับ ใครที่อยากเริ่มต้นเทรด crypto หรือกำลังสนใจจะเปิดบัญชีกับ Binance TH ห้ามพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาดครับ เพราะคุณมีโอกาสได้รับ 10 USDT เข้ากระเป๋าแบบง่ายๆเลยครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2568 และสิ้นสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 23:59 น.เท่านั้นครับ โดยเงื่อนไขง่ายมากครับ แค่ทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ 1. สมัคร Binance TH ผ่านรหัสแนะนำที่ปองให้ไว้นะครับ ใครยังไม่มีบัญชี Binance TH ให้รีบสมัครผ่านรหัสแนะนำของปองได้เลยครับ ได้ลดค่าธรรมเนียม 20% ทุกการเทรดด้วย 2. ทำการ KYC หรือยืนยันตัวตนให้สำเร็จ การยืนยันตัวตนนี้ทำได้ง่ายๆ และใช้เวลาไม่นานครับ เพื่อให้บัญชีของคุณพร้อมสำหรับการเทรด 3. เทรดขั้นต่ำ 350 บาทในครั้งแรก หลังจากที่สมัครและ KYC สำเร็จแล้ว ให้ทุกคนทำการเทรดครั้งแรกในจำนวนขั้นต่ำเพียง 350 บาท ภายในช่วงระยะเวลากิจกรรมนี้เท่านั้นครับ ส่วนของรางวัลก็ง่ายๆครับสำหรับ 100 คนแรกที่ทำตามเงื่อนไขครบถ้วน คุณจะได้รับ 10 USDT เข้า Wallet Binance TH ของคุณโดยตรงทันทีครับ แจกจริงครับ ไม่มีจับฉลาก ใครทำก่อนก็ได้รับก่อนครับ สิ่งที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องส่งมาเพื่อยืนยันการเข้าร่วมนั้น ก็คือหลังจากที่ทำครบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย ให้ส่งข้อมูลเหล่านี้มาที่ inbox ของ Facebook Page โปรอ๋อง Channel ครับ ได้แก่ UID ของบัญชี Binance TH ครับ ก็ดูตามนี้ได้นะฮะ วันที่สมัครและวันที่ทำ KYC เสร็จสมบูรณ์ครับ ภาพหน้าจอคำสั่งซื้อขายที่สำเร็จในครั้งแรกนะครับ โดยเป็นการเทรดขั้นต่ำ 350 บาทในช่วงระยะเวลากิจกรรม ส่งมาให้ครบถ้วนนะครับ ทีมงานจะตรวจสอบและจัดส่งรางวัลให้คุณทันทีครับ อย่ารอช้านะครับ กิจกรรมนี้มีถึงแค่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 23:59 น.เท่านั้นครับ และสิทธิ์มีจำกัดเพียงแค่ 100 คนแรกเท่านั้น รีบสมัครบัญชี Binance TH ผ่านรหัสแนะนำที่ป๋องได้ให้ไว้ ยืนยันตัวตน และเริ่มเทรดกันได้เลยครับ และถ้าคุณยังไม่มีบัญชี Binance TH หรือไม่แน่ใจวิธีสมัครและยืนยันตัวตนเนี่ย ผมได้เตรียมคลิปสอนแบบละเอียดไว้ให้แล้ว สามารถกดเข้าไปดูที่ช่อง YouTube Channel ของผมได้เลยนะครับ หรือทักมาถามในเพจโปรอ๋อง Channel ได้ตลอดเวลาครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ